ทุกคนวันนี้แกงขี้เหล็กกันค่ะ วันนี้เราแกงขี้เหล็กใส่กากหมูนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไม่ยากเลยค่ะ แกงขี้เหล็กนะคะ ก็ใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ สองช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็กระชายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกระชายเป็นชิ้นเล็กๆลงนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะได้ตำง่ายนะคะ แกงขี้เหล็กใส่กระชายแล้วมันก็จะมีความรู้สึกหอมๆดีค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็นำลงครกค่ะ ตำพอแตกนะคะ ใส่พริกแกงลงตำผสมค่ะ ถ้าใครชอบรสแบบใดก็ เพิ่มความเผ็ดหรือว่าลดลงอีกได้นะคะ แต่ว่าแกงขี้เหล็กเราจะไม่แกงเผ็ดนะคะ เพราะว่ามันเป็นแกงกะทิเวลาแกงเผ็ดจนเกินไปมันจะเหมือนมีความรู้สึกมันจะตีขึ้นนะคะ เหมือนแบบกรดไหลย้อนนะคะ กะทิที่เราใช้นะคะ วันนี้ใช้กะทิปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่สองรอบนะคะ อันนี้เป็นขี้เหล็กนะคะ เราต้มทิ้งน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ชิมรสว่าจืดแล้วค่ะ แคบหมูเราซื้อถุงละยี่สิบมาสามถุงค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ กับผงปรุงรสหมูค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาอีกอย่างนะคะ เราใส่กะทิลงผัดพริกแกงค่ะ ใส่ปริมาณไม่เยอะนะคะ แล้วก็ตักพริกแกงที่เราโขลกไว้ลงผัดให้หอมเลยค่ะ เราจะไม่ผัดให้แตกมันนะคะ จะผัดแค่หอมๆค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบแตกมันนะคะ มันจะได้สีสวยค่ะ แกงขี้เหล็กสามารถแกงได้หลายแบบนะคะ ถ้าทางอีสานเขาก็จะไม่ใส่กะทิค่ะ อันนี้เราแกงแบบบ้านเรานะคะ ก็จะใส่กะทิด้วยนะคะ แล้วก็พอผัดผัดไปนะคะ ถ้ารู้สึกน้ำแห้งก็เติมกะทิไปอีกนิดหน่อยค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะเอาขี้เหล็กลงมาผัดกับพริกแกง ขี้เหล็กเราบีบน้ำออกแล้วนะคะ ก็นำลงมาผัดกับพริกแกงเลยค่ะ ปริมาณขี้เหล็กวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อตลาดก็อันนี้ก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด ขีดนะคะ เทคนิคการต้มใบขี้เหล็กไม่ให้ขมนะคะ ก็คือต้มทิ้งน้ำ เอ่อ ทิ้งหลายๆน้ำเลยค่ะ ต้มแล้วก็ทิ้งน้ำ เราไม่ได้ใส่เกลือนะคะ แต่เราต้มเฉยๆแล้วก็ทิ้งน้ำ ใบก็จะอ่อนๆนุ่มๆ แล้วเราก็ชิมใบดูค่ะว่า เอ่อ ความขมเนี่ยพอดีกับที่เราต้องการหรือยัง ผัดใบขี้เหล็กให้เข้ากับพริกแกงหอมดีแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ น้ำวันนี้นะคะ เราใช้ปริมาณ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ส่วนกะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร รวมน้ำที่ใช้ในการแกงวันนี้ก็เท่ากับ สองลิตรนะคะ ใส่น้ำลงนะคะ แล้วก็คนขี้เหล็กให้กระจายกระจายค่ะ จะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ ใส่น้ำแล้วเดี๋ยวรอเดือดค่ะ วันนี้เราทำแกงขี้เหล็กไปวัดค่ะ วันนี้วันพระเราใช้แกงขี้เหล็กกับกากหมู เพราะว่าแบบเวลาที่กากหมูลงไปอยู่ในน้ำแกงแล้วนะคะ จะมีความรู้สึกนุ่มๆค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ เราใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสแล้วก็ชิมได้ตามชอบเลยค่ะ ผงปรุงรสวันนี้เราใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรารอเดือดแล้วเราก็จะมาใส่กากหมูค่ะ สำหรับแกงขี้เหล็กนะคะ อันนี้เราอยู่ภาคตะวันออกนะคะ บ้านเราแกงแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นภาคกลางนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาร้าด้วยค่ะ แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันอร่อยมากเหมือนกัน ถ้าเราไปตามงานวัดเนี่ย เขาจะมีแกงขี้เหล็ก เวลาเอ่อเลี้ยงแขกอะค่ะ นะน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่แคบหมูเลยค่ะ ใส่แคบหมูลงไป ถ้าเพื่อนๆคิดว่าปริมาณน้ำไม่พอก็สามารถเติมได้อีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแคบหมูเนี่ยก็จะดูดน้ำแกงไปอีกนิดนึงค่ะ มันจะทำให้แบบว่าน้ำแห้งลงอีกนิดนึง แต่ว่าเราทานแบบนี้คลุกคลิกดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอแกงเดือดนะคะ กากหมูก็จะอ่อนนุ่มลงค่ะ เพราะว่าวันนี้ที่เป้าหมายคือแกงขี้เหล็กไปวัด เพราะว่าแบบเราเห็นพระที่วัดนะคะ ก็จะมีอายุ อ่า มากแล้วนะคะ ก็คือทานถ้าจะเคี้ยวแบบอันนี้นุ่มๆก็น่าจะทานง่ายขึ้นค่ะ พอเดือดดีแล้วนะคะ เราก็เติมกะทินะคะ กะทินี้เราจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือครึ่งแรกเราจะใส่ในตอนช่วงผัดค่ะ แล้วก็ครึ่งหลังนะคะ ก็คืออีกครึ่งกล่องเนี่ยเราก็จะใส่ตอนที่โรยหน้าอีกทีค่ะ เดี๋ยวเราใส่แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รอเดือดอีกรอบค่ะอืม น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวแอบโชว์แคบหมูนิดนึงนะคะ มีความแบบแคบหมูใส่เยอะจัดเต็มมาก พอเดือดอีกรอบแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมปิดไฟค่ะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวตักกับข้าวใส่ถุงก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะรีบไปทำบุญที่วัดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ กับข้าวบ้านๆนะคะ ลองทำทานดูค่ะ แกงขี้เหล็กไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ ลองทำดูนะคะ